อุ้ยแม่วิจิพรไม่กลับบ้านคณะเรียนเน่อกูเฮ้ยเอาโกลแล้วโกลแล้วอ้าวเสื้อเอาเอาอุ้ยวิธีเอาตัวรอดจากผีของอาจารย์สมอนสีนำเศษผมตะปูไปเผาห้องที่มียันสีแดงจะปลอดภัยโอเคอาจารย์อาจารย์ บ๊อบเราอยู่ชั้นีสองนี่หรอโอ้ยเย้ไม่มีใครอยู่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 ครูคนนี้โดนอะไรเฮ้ยเย้เออกูจะออกมึงจะเปิดดิโอ้ยเขาดิเขาเขาเขาขอโทษกูไม่ออกละจานจานจานเนี่ยมึงปิหนาพ่อ โง่โง่โติดบัติดบัเราปิดประตูอยู่ในห้องน้ำมั้ยไม่ได้เฮ้ยมันเป็นอะไรกับไม่มีคนอยู่ในห้องน้ำมีมีมึงเข้าไปเลยจานเอองกูแเกปตัแด็ตดห้บ๊อบแตกแล้วกูไปกูวิ่งกูเฮ้ยเป็นอ็นยีนห้องอะไรไฟเช็กตะเกียงจุด อ๋อต้องเอาเส้นผมมาเผาที่นี่มันอยู่ชั้นสองมันไม่รู้มันลงไปไหนแล้วเมื่อกี้มันลงไปแล้วดูเยี่ยงกับเบื้องยาวจริงจริงๆว่าเราวิ่งนต่ปีนหน้าต่างไปเราปีนรู้ว่าโรงเรียนไหนเนี่ยอร่อยเนี่ยเราต้องช่วยปลดปล่อยอาจารย์ไงกูเนี่ยจะโดนอาจารย์ปลดปล่อยวิ่งออกวิ่งออกแล้วนอกโรงเรียนไม่ได้เลยอาจารย์ตั้งกลางตรงนี้โอ้โหเฮียะไรวะเนี่ย เจอแล้วเจอผมแล้วมีเสียงซีบซีฟซีฟเนี่ยจ <uh ันจันจันเฮ้ยจันจ uh ันห้องนี้เข้าไม่ได้จันจันเจ็ดแม่อุ้ยเออเขาทำอะไรอยู่ครับตากผ้ามั้งจัน จ้าจ้าจ้าอีวีอีวีแล้วใช่ไหจะรู้ไหมล่ะอะไรเหลืองๆอ่ะอันนี้ที่เราต้องไปต่อใช่ไหมวิ่งมาหน้าตั้งเชียวเจอครูสมรนสีละสิท่าแม่ครับเจอครูสมปองเขาครูเขาเสียว่าโดนทำของมนต์ดับใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผีมีพอไม่ได้อะ เวลนอะไรสิได้เนริกาได้ลบแล้วล้าฮ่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 าประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับเออเปิดให้กูไปสิกุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหัวดคณนิตแล้วมึงเบอกให้เราพอก็ได้โชคดีล่ะโชคพออันนี้เราต้องไปเอาอยากดูต่อไปดูบ้านแดงนะจ๊ะ